สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายบ่อท่องกามาถึงสนามตะกร้อเป็นที่เรียบร้อยเมื่อนี้มาคำจักน้อยครับพี่น้องมาช้าดีกว่าไม่มามาครับพี่น้องโอ้ย ครับครับจากสิมีทีมงานคือเก่าครับพี่น้องมื่อนี้วันจันทร์หลายหลายคนครับพี่น้อง เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวไปหาเดินสายกันแต่ละคนหัวเปียกทั้งนั้นครับพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศดีบรรยากาศดีครับพี่น้องท้องฟ้าปลอดโปร่งครับพี่น้องอันนี้จะมันหัวเปียกครับพี่น้อง ครับ โอ้เจะมัน จ้าจ้าจ้าทักทายเลยจ้า ไปใจมือว่าเนินในหัวเปียกเขาบ่ โอ้ อันนี้ก็สิมีสาวๆนำเตะอะไรจะเกมละ
สี่หนึ่งสามจ้า
สามเกมละ
จ้า
ป้าทักทาย เอฟ ซี นะ
สวัสดีจ้า
โอ้
สี่หนึ่งอีกลูกเดียวนะจ๊ะ
อาพี่น้องมาทักทายเจ้ายักษ์บ้านบงยุ่ม กับอ่าเจ้าอาร์ตข้องสวน มาถึงเสือเอ้ามือนี้นัดกันมา
บอครับบอบอบอ
เอาคือใส่สีเหลืองอ่ะ
บอไอ เพจตะกร้อก็สินเข้าส่งเสียงมาใส่ครับงานครับพี่ออฟส่งมาให้
ป้า ป้า
ส่งมาใส่
จักตัว
สองครับ
ทำไมไอ้ตัวหนึ่งเนอะ
สี สีดำก็สีเหลืองครับ
เออสีดำ
สีโอ้ยปลาใส่ไหนวะเนี่ยผมไม่ใส่อะไรอยู่
ได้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  สีดำแล้วเอาเงินให้ แล้วไปลงอ่างไปใหญ่ดิเนี่ย พอสัมผัสเนี่ย
เฮ้ยเพิ่มพลังอ่ะโรงงานนี่เพิ่มพลังนี่
โอ้ยเห็น โพสต์มาลงอ่างมา
เพิ่มพลังเนาะ
ป้าเสื้อไปไปเที่ยวทั้งใด
เออเติมพลังเนี่ย เดี๋ยวเมืองการครับเมืองการ
เที่ยวเมืองกาญเนาะ ไปกลับบ่ไปนอนบ่
สองร้อย
ไปนอน
ป้า
สองร้อยกิโลยี่สิบ
สุดยอดเลยว่ะอ่ะอ่ะมาทักทาย เเอามันคือเห็นไปทางเอา ปิดคลิปไปนะเอา ปิดคลิปไปนะ
ยังไง โอ้ยผิดจังไงเนาะ
ได้ไงวะ
ปิดคลิปไปนะ
พี่คิดยังไง
ฝาก ติดตามด้วยนะครับ
ส่องไม้เอาเอาผักได้
ยังไง
อาร์ตยังไงสองอาร์ตยังไง <laughs> ยกขันหัวอยู่
ฝากติดตาม Facebook ก็ได้ครับ Facebook Facebook ใช้อาตาหวานครับ
นะคุณใช่ตาหวาน
ใช้อาตาหวาน Facebook อ่ะ
โอ้ใช่ใช่อาร์ตตาหวานอันนั้นเดียวเฟซบุ๊กยังเจ้ายักษ์อ่ะ
ชายอาตาหวาน เอกเด็กอุบลครับ
เอกเด็กอุบลโอ
ครับผม้
ครับครับอ่ะ
ฝากกดติดตามเพจตะกร้อเข้าเส้นด้วยนะครับ
โอ้ฝากตะกร้อเข้าเสร็จ เป็นสปอนเซอร์ครับวันนี้
พอครับพอพอพอ
อันนี้สปอนเซอร์เองครับเสีย
โอ้ อ่าพี่น้องมา เอาไว้ซ้ำนี่ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บาย
โอ้ยผู้รอๆว่ะ สิบเก้าแย่งกันร่องว่ะ
เนี่ย
สุดยอดเลย